ค่ายเพลงเจ้านางมิวสิค
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเจ้านางจะพามาทานอาหารนะคะ ที่บ้านตาเป๊ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีลูกค้านั่งอยู่หน้าร้าน อ่า ด้านในเห็นทางร้านบอกว่าเพิ่งเคลียร์โต๊ะเสร็จ วันนี้เห็นบอกว่ามีลูกค้าเยอะพอสมควรนะคะ อ้าว นี่มาเจอลูกค้าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ค่ะ
เอามาประจำเลยใช่ไหมคะเนี่ย วันนั้นมาก็เห็นหน้าคุ้นๆนะคะ
วันนี้มาอีกแล้วค่ะ
มาอีกแล้วแสดงว่าอาหารร้านนี้ต้องถูกใจแน่ๆเลย มาบ่อย อืม
อร่อยมากเลยค่ะลักแซ่บ
กี่ครั้งแล้วคะ มากี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งที่สี่แล้ว
สี่ครั้งครั้งที่สี่แล้วเนาะวันเกิดก็มาวันเกิดก็มา
อืม อันนี้เพิ่งเพิ่งมาถึงเหรอคะ ยังไม่มีอาหารสั่งไปแล้วใช่ไหมคะ
ออเดิร์ฟค่ะออเดิร์ฟ
อ๋อ <laughs> โอเคนะคะ นี่มาถึงอาหารจานแรกมาแล้ว อ่านี่คืออะไรคะคุณลูกค้า
โอ้อันนี้ยำรวมทะเลค่ะ
ยำรวมทะเล อร่อยเหรอคะได้
อร่อยค่ะ
ได้ข่าวว่าสั่งประจำเหรอคะ
สั่งประจำเลยค่ะมาสี่ครั้งก็สั่งสี่ครั้งค่ะ
ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ย
อร่อยค่ะ
แสดงว่าติดใจใช่ไหมคะแล้วคุณลูกค้าล่ะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ท่านนี้ล่ะคะ
ก็เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันทานประจำ
ประจำมาประจำ
ส่วนมากจะมาด้วยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ เอาทานไปเรื่อยๆนะคะ สั่งไปหลายอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ้างั้นก็ขออนุญาตรีวิวนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ายเพลงเจ้านางมิวสิค